เบนซ์หายากที่ทุกคนต้องตามหาและมีคนลุมจีบเยอะเลย วันนี้จบไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดีใจนะที่เขาได้เจอเนื้อคู่แล้ว เขาไล่หามาตั้ง สาม เดือน สุดท้ายก็ได้เจอเนื้อคู่ที่เขาต้องการ แล้วก็สภาพดี เพราะในตลาดจะหาคันที่สภาพดีและกริบเท่าคันนี้ยากมากนะ เออเป็นไงครับวันนี้
ดีครับรถรถสวยดีครับ
รถสวยดี เห็นว่าตามล่าหามานานแล้ว
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้ว
ใช่แล้วชอบสีขาว
แล้วเป็นไงมันมันไปตามล่าแล้วเกิดมันมี story อะไรที่แบบ มันไม่โดนหรือหรือหรือยังไง เห็นว่าไปตามมาตั้งหลายคันนี่
ใช่ใช่ไป test มาหลายคันแล้วครับ
แล้วเป็นไง
ก็แบบเครื่องมันก็กำลังมันตกอ่ะเวลาเหยียบอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แต่แต่คันนี้ก็คือเกียร์ยังดีเครื่องยนต์ยังโอเค
test ไปหมดแล้ว
test แล้ว test แล้ว
แล้วโอเคกำลังไม่มีตก
ไม่มีตกไม่มีตก
นี่ไง
แต่ว่าเครื่องรถคันนี้ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่เป็นก็คือเร่งเนียน
หามากี่เดือนครับ ตัวเนี้ย
เดี๋ยวต้อง search search เอาเองทุกวันทุกวันเงี้ย
search เองทุกวันเลย
แล้วคันนี้ก็โผล่มาก็เลยรีบ
ต้องแบบตั้งใจ search เลยทุกวัน
ต่อ ใช่ใช่ต้องตั้งใจ search
โหความพยายามสูงมากนะ ผมขอขายแพงขึ้นกว่านี้ได้ไหม
อ๋ออย่าเลยครับ
ขอขึ้นราคาได้ไหม โอเค
ใช่ครับ
ได้เจอเนื้อคู่แล้ววันนี้
ครับผม
ตามที่เราใฝ่ฝันแล้ว
ใช่
ในเวลาสามเดือน
สามเดือน
หาตลอดสามเดือน
แต่เป็นรุ่นหายากน่าจะมีหลักสิบคันในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ
มีหลักสิบคันในประเทศ
ใช่ครับน่าจะมีแค่นั้น
ถ้าสวยๆ
ใช่ล่าสวยๆด้วย
ถ้าสวยๆแล้วไมล์น้อยด้วยไม่เกินแส่น
ใช
เนื้อคู่เนื้อคู่มันจะเจอของมันเองตามจังหวะของมัน
ครับผม
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อยากได้ good car ต้องมาซื้อกู๊ดแมน